ตอนไข่ล้น ตลาดปลาคิสึค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมากินข้าวหน้าปลาดิบที่ตลาดนี้กันค่ะ ซึ่งมีอายุกว่า 300 ปีเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับโอเค ตอนเนี้ยผมนะพอมาถึงประมาณ6โมงใช่ไหมคนก็แบบต่อคิวยาวไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราก็รอคิวกันนะฮะไม่รู้ว่ากี่โมงจะได้กินกันนะฮะแต่ก็คิดว่าไม่ใช่คิวแรกน่าจะอีกสัก 2-3 รอบเลยนะต้องนานอยู่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่ากี่ชั่วโมงอันนี้เรามาถึงก่อน6โมงนะครับต้องบอกว่านี่ขนาด6โมงนะเขาเปิดคิวตอน ตีห้าครึ่งนะครับถ้าใครอยากมาก็ลองมานะครับตลาดปลานี่ครับตลาดปลาคิสึนะครับที่แบบเขาบอกว่าตลาดปลาที่เปิดมา300กว่าปีแล้วนะตลาดนี้นะครับแต่เรา วันนี้ไม่ได้มาเที่ยวตลาดปลานะครับเพราะว่าตลาดปลาวันนี้ปิดนะครับปกติเขาจะปิดวันอาทิตย์นะแต่ผมมาวันอาทิตย์พอดีนะครับแต่ถ้ามาวันอื่นเขาจะเปิดตอนประมาณตี 4นะใครมาก็มาแต่เช้าได้เลยนะครับวันนี้ก็ปิดนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงแล้วกันนะครับรอบๆถือว่าโอเคนะเป็นตลาดที่เก่าแก่เขาบอกเก่าแก่ที่สุดใน osaka เลยนะฮะจริงไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับเรามาเดินเข้ามาดูกันนะครับตลาดปลานะฮะวันนี้เขาปิดหมดแล้วนะฮะวันนี้ไม่ได้เปิดนะครับร้านอาหารยังเปิดนะใครที่มาก็ มาวันอื่นก็ได้นะถ้าชอบมาเดินตลาดปลาซื้อของสด กินหรืออะไรแบบนี้นะครับกลิ่นทะเลกลิ่นคาวยังอยู่เลยนะฮะใครที่อยากจะมาก็มาเนาะ โอ้นะครับปิดหมดครับ วันนี้ก็ปิดนะครับ แต่ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตตลาดผักสด อยู่นิดนึงนะฮะก็โดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกัน ที่ญี่ปุ่นตลาดปลาก็จะเป็นดงๆอย่างนี้ นะฮะใครที่เคยไปแถวในเมืองมันก็จะคนละ feel กันนะเขาบอกว่าตลาดปลาที่เนี่ยจะถูกนะครับ นี่ครับข้างหลังก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตลาดเขาปิดอยู่นะครับวันนี้นะฮะเขาบอกตลาดเนี่ยเป็นตลาดที่ถูกนะถ้าคุณไปตลาดกุลุมองหรือตลาดอื่นที่เป็นในเมืองนะครับเขาบอกว่าตอนนี้มันจะขายนักท่องเที่ยวเยอะก็จะแพงนะครับ ที่เนี่ยเมื่อกี้ผมเดินมาคนต่อยังเป็นคนญี่ปุ่นเลยนะคนไทยคนต่างชาติไม่ค่อยมีนะครับตอนนี้ก็อาจจะไม่มีใครฟิต มาต่อตอนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบๆกันนะฮะ
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศรอบๆค่ะ มีที่จอดรถมากมายเลยค่ะ ใครขับรถมาก็สามารถมาจอดได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีร้านค้าร้านข้าวมากมายเลย แต่อย่ามาวันอาทิตย์กันนะคะ ร้านปิดค่ะ
ขอถามทุกคนครับว่ามีคำถามปกติแล้วเนี่ยกินอะไรข้าวเช้ากันถ้าเป็นคนไทยเนี่ยจะกินส้มตำตอนเช้าไหมถือว่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหมเราเห็นกันเยอะนะหรือว่ากินข้าวเลยก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมแล้วคุณคิดว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะกินซูชิตั้งแต่เช้าไหมกินปลาดิบแต่เช้าไหมเรื่องนี้น่าสนใจนะผมว่า nature ของคนญี่ปุ่นน่าจะไม่ใช่แบบนั้นเพราะไม่มีเวลาหรือเปล่าใช่แต่ส่วนใหญ่ที่นี่นะครับที่คุณเห็นการต่อคิวนะก็จะเป็นคนญี่ปุ่นกับคนเกาหลีนะแล้วก็มีจีนเมื่อกี้เห็นจีนบ้างนิดนึงนะครับ
และแล้วเราก็มาต่อแถวรอกันต่อไปนะคะ จะมาดูกันค่ะว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะได้ทาน
สวัสดีครับกลับมากับช่วงนี้อีกแล้วนะฮะหลายคนคงรู้ว่าช่วงอะไรถ้าเราพูดแบบนี้ทำไมมีแก๊สอะช่วงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นความเร็วเท่าไหร่วันนี้นะครับที่ตลาดปลานะครับตลาดปลาคิสึนะครับ 2.5 เมก 2.5 เมกครับถือว่าเป็นความเร็วที่ดีนะวันนี้วันอาทิตย์ก็ ใต้ดินตลาดปลาความเร็วผ่านนะครับใครที่มาตลาดปลาสามารถใช้ซิมได้นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะติดขัดอะไรนะครับไปกันต่อเลยฮะแต่ว่าอันนี้คืออะไรชาเขียว ผ่านนะครับแต่ว่าจะมีความขมนิดนึงนะผมว่าอันนี้ก็โอเคอยู่นะแสดงว่า ส่วนใหญ่ชาเขียวที่เนี่ยถือว่าโอเคนะถ้าใครชอบกินชาเขียวแล้วก็ ห้ามพลาดนะครับ นี่เราใช้เวลารอมาตอนนี้1ชั่วโมงแล้วนะครับก็ยังมีคิวอีกข้างหน้าประมาณ10คิวได้นะครับก็ใช้เวลานิดนึงนะกว่าจะมีโอกาสได้เข้าไปเดี๋ยวมารอดูกันครับว่ากว่าจะได้เข้าไปเนี่ยจะใช้เวลารอเท่าไหร่นะครับและแล้วเราก็รอมาประมาณชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงแล้วนะครับก็ใกล้ถึงแล้วอยู่ข้างหน้าอีกประมาณ5คิวนะครับ ในร้านเนี่ยดูแล้วนะน่าจะจุได้ประมาณแค่10คนเองนะร้านเล็กมากๆนะครับ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย ดูต่อไปรุยแล้วต้องบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเวลาเขากินกันนะเขาจะไม่ค่อยเดินกินนะครับเขาจะมีที่นั่งอย่างเงี้ยครับที่ยืนนะเป็นโซนยืนให้แบบว่ามายืนกินกันได้อะไรแบบเนี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นเราอาจจะต้องยืนกินแล้วก็พยายามทิ้งเลยนะเพราะว่าถังขยะก็หาค่อนข้างที่จะยากนะครับที่ญี่ปุ่นวันนี้ปิดจริงๆนะครับ จริงๆถามว่าปิดเสียดายไหมก็เสียดายตรงที่ว่าเราไม่ได้ซื้อของสด แบบว่าพวกหอยเม่นพวกอะไรแบบนี้กินนะครับเพราะว่าที่เนี่ยราคาจะถูกมากใครๆเขาก็บอกกันถ้าไปซื้อตลาดในเมืองแต่ถ้ามีโอกาสนะ อาจจะได้ลงคลิปด้วยว่าในเมืองมันแพงเปรียบเทียบกันยังไงนะครับถ้ามีโอกาสได้ไปนะครับคือแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากมากินร้านไอเนี่ยร้านไอกำลังจะไปกินกันเนี่ยพอแล้วนะครับก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะเพราะว่าเรามันมีร้านอื่นตรงข้ามเลยนะเดี๋ยวให้ดูร้านตรงข้ามก็ถือว่าราคาไม่โหดร้ายมากนะครับแต่ว่าดูแล้วมันไม่น่ากินเท่ากับ ร้านนี้นะเดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามครับจะเห็นไหมฮะ อะไรเล็กตรงนี้ครับ ร้านเล็กๆฝั่งตรงข้ามร้านเล็กๆตรงนี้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  นี่ฮะตรงข้ามนะครับจะเห็น ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งนะ แต่ว่าก็ไม่มีใครกินมีคนกินอยู่นิดนึงนะฮะ อยากมากินก็ลองได้นะครับ อยู่ตรงข้ามร้านนั่นเองนะฮะร้านอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหคนยังเยอะอยู่เลยนะครับตอนนี้ รอมาประมาณ2 เกือบ 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้รอไปประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เหลืออีก3คนจะได้เข้าร้าน โอเค รอต่อไป สู้ๆ และแล้วเราก็มาถึงหน้าร้านนะครับ เป็นคิวต่อไปแล้ว ดูซิว่าใช้เวลาเท่าไหร่
ข้างในร้านนะคะก็จะมีที่นั่งน้อยมากๆเลยค่ะ มีประมาณไม่ถึง10ที่นะคะ โอ้โฮเขามาเสิร์ฟกันแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูสุดฮิตของที่นี่เลยนะคะ มาค่ะ เป็นไข่ล้นค่ะ 1ช้อน2ช้อน3ช้อน โอ้โฮ น่าทานมากๆเลยค่ะช้อนที่4 5ช้อนแล้วโอ้โฮพูนๆเลยค่ะ6ช้อนกันเลยทีเดียวค่ะ7ช้อนไปแล้วค่ะยังไม่พอ8ช้อนโอ้ไม่พอค่ะเจ๊แกบอกเทเลยค่ะต้องเทแล้วค่ะงานนี้โอ้โฮมันล้นพูนน่ากินสุดๆเลยค่ะรับรองนะคะว่าสายที่แบบเป็น Ikura lover นี่ฟินสุดๆแน่ๆเลยค่ะมาค่ะคุณปอร์เช่จะมาชิมกันแล้วนะคะว่าเป็นยังไงบ้างไข่ที่นี่อร่อยไหม
โอ้โห สุดยอด น่าล้นมาก
สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะสีแดงสดๆเลยค่ะต้องสดมากๆแน่ๆเลยค่ะจานนี้ก็น่าทานนะคะโอ้โฮไข่อูนินี่น่าทานมากๆเลยค่ะน้ำลายไหลแล้วค่ะ
มาแล้วครับ เราสั่งเป็นเมนูไข่อย่างนี้ครับโอ้เยอะมากดูครับทุกคน โอ้โห นี่เค็มอยู่แล้วนะ แต่ว่าใส่นิดนึง ดูฮะความเยิ้มของไข่ เยิ้มมากๆ สด อร่อยมาก ต้องบอกว่ามันสดมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะ ผมสั่งปลา salmon เพิ่มนะครับ อ้าว อืม ขอขโมยกินหอยหน่อยนะเรามากินอูนินะครับ ขอขโมยกินหน่อย โดยรวมต้องบอกว่าที่นี่ก็ สดนะ สมคำล่ำลือครับ สุดยอด นี่ครับคือเมนูนะฮะที่เราสั่งครับไข่โอ้โหล้นมาก จริงๆมันก็โอเคนะ เดี๋ยวกินก่อนพูดตังค์ไม่ยังนะร้านเล็กมากคนเยอะมากเลย จริงๆก็โอเคนะรอก็ได้ไม่รอก็ได้แบบไม่ได้ขนาดที่แบบว้าวนะครับการทำ
อืม
จิ้ม ข้นขนาดนี้เลยครับ
หัวคุณเลี่ยน
สุดยอด
ค่ะ
นี่ใส่ไปแบบนี้ครับ พอแล้ว โอเค เยี่ยม อื้อหือ คือต้องบอกว่าข้อดีของร้านที่นี่นะครับ มันก็คือสดเนาะแล้วราคาถูกนั่นเองคุณภาพก็ตามราคานะครับ ไม่ได้แบบดีเลิศมากๆ ถ้าคนไม่ชอบต่อคิวก็ไม่จำเป็นต้องมาต่อนะครับ บอกไว้ก่อน ก็เหมือนที่หลายๆคนเขาเคยพูดนะว่าจริงๆกินร้านอื่นก็อร่อยเหมือนกันก็น่าจะใช่นะ แต่ว่าความสดกับบรรยากาศ แล้วก็ราคาที่ถูกเนี่ย บางทีแล้วเราอาจจะต้องรอนิดนึงเนาะ เยอะมากครับกินหมดอันนี้ ก็ถ้าแนะนำสั่งให้สั่งแบบรวมดีกว่านะ จะได้กินแบบหลายๆอย่าง เป็นอูนิตัวที่แบบว่าคุณภาพแบบโอเคได้ดู ถือว่าโอเค แต่ว่าไม่ได้ตัวที่แบบแย่มากหรือดีมากนะครับ ในราคาที่คุณกินได้ กินแล้วก็หวานๆอร่อยดีนะครับ แต่จะไม่ครีมมี่เท่าไหร่นะครับ ถ้าให้แต้มแบบว่าเต็ม10นะ ร้านนี้ผมให้7ในเรื่องของรสชาติ แต่ว่าถ้ากับความคุ้มค่าเนี่ยให้8 9อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ราคามันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะต้องเข้าใจนะว่าแบบอย่าคิดว่าแบบเฮ้ยมันต้องว้าวกว่านี้แต่เราต้องดูราคาด้วยใช่ใช่คือเข้าใจเลยแต่ละคนที่กินออกไปหน้าแบบเลี่ยนๆใช่ไหมหน้าอื่นๆนะโอ้ยกินแทบไม่หมดนะครับ เยอะมากๆครับ โอ้ยคุ้มค่าเรื่องราคาที่สุดอันนี้พูดอย่างนี้แล้วกัน
อิ่มมากเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะว่าเราไหมเนี่ย หรือเราต้องฝืนกินต่อไปให้หมด
เราว่าเรากินเร็วมากเลยนะ เอาเป็นว่าเราสรุปเลยแล้วกันนะครับ สรุปอีกทีนึงนะให้ฟังนะ คือตอนแรกก็งงว่าทำไมทุกคนที่ออกมาจากร้านต้องทำหน้าอื่นๆนะครับ คือมันเยอะ มันเยอะมากนะครับ จานที่ผมกินเมื่อกี้ประมาณ 3,000 กว่าเยนก็คือไม่ถึง1,000 บาท แต่ให้เยอะมาก ข้าวนี่แบบอย่างเยอะ ไข่นี่อย่างเยอะนะครับ แต่ความสดก็โอเค สดโดยรวมมันคุ้มค่าในเรื่องของราคานั่นเองนะฮะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบรอไม่จำเป็นต้องรอนะ เพราะมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้น คือปลาดิบอะเนาะ มันก็แค่สด แล้วก็ราคาโอเค อิ่ม ตอนนี้ออกมาก็อึ้นเหมือนกันนะครับ เฮ้ย สุดยอด เอาเป็นว่าฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ กับคลิปนี้ฮะ ตลาดปลานะครับ ที่ปิดนั่นเอง เรามาตลาดปลาที่ปิดแต่มากินร้านนี้นะครับ ก็ โอเคนะ ลองครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ หวังว่าจะ ทุกคนจะชอบนะฮะ เห็นแล้วมันก็คิดให้ข้อคิดได้ว่าจะมาหรือไม่มาลองคิดดูนะครับ 3 ชั่วโมงฮะ เผื่อเวลาเอาไว้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ขอบคุณครับ